แบ่งปันเทคนิคเคล็ดลับนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่อยากจะเจอ อะไรที่มัน ง่ายๆ สบายๆ เหมือนครูพิกุลนะคะ เคยคิดในอดีตนะคะว่าคงจะดีนะ ถ้ามีงานแบบง่ายๆ สบายๆ เบาๆ เที่ยวด้วย สนุกด้วย ใช้ชีวิตแบบอิสระ แต่มีเงินเข้า มีรายได้ เงินหาง่าย ง่ายง่าย ครูพิกุลอยากบอกเทคนิคนะคะ ขั้นตอนแรก คุณจะต้องกล้า คิดซะก่อน แล้วขั้นตอนที่สอง คุณเชื่อไปเลย ว่าในโลกใบนี้มันจะมีจริงๆ และขั้นตอนที่สาม ทำสมาธิจูนนะคะ จูนเพื่ออะไร เดี๋ยวมันจะมีไอเดียค่ะ ปิ๊งแวบโผล่แวบมาบอกคุณว่าทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิทำอย่างนี้สิ ถ้าคุณไม่กล้าคิดนะคะ คุณก็จะไม่เจอหนทางค่ะ เพราะคนส่วนมากมักจะเชื่อและก็จะคิดว่า อยากรวยอยากมีเงินเยอะ อยากมีรายได้ ต้องทำงานหนักต้องเหนื่อย คุณก็เลยได้ในสิ่งที่คุณคิด ลองปรับใหม่นะคะ ปรับความคิดแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแบบมหัศจรรย์ ลองดูถึงจะ